กราบสวัสดีฮะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณกนโซ กลับมาแล้วนะคะนานๆมาทีเนอะงงมากเลยช่องนี้ งงแบบงงไม่ไหวนะคะทำไมมาช้าเหลือเกินช่องนี้นะต้องขออนุญาตบอกกันตามตรงว่าเราก็ มีงานประจำหนึ่งที่ยังคงต้อง work from home อยู่ตอนนี้ก็อยู่ต่างจังหวัดนะฮะแล้วก็บวกกับที่จะต้องทำ content reaction อีกช่องหนึ่งด้วยนะฮะช่อง Rmons นั่นเองนะใครที่แบบไม่มีเพื่อนดูซีรีส์ก็สามารถไปดูที่คนช่อง Rmons แล้วก็ไม่ต้องมาดราม่าว่าโอ้ไปเอาคอนเทนต์ของคนอื่นมาทำโน่นนี่นั่นขออนุญาตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะวันนี้ก็มาถึงแล้วนะทุกคนกับคอนเทนต์นี้เลย what on เดี๋ยว what what is on my phone มันต้องออกเสียงยังไงอะเธอ what is on my phone <laughs> ก็นั่นแหละคือมีแอปพลิเคชันอะไรบ้างในโทรศัพท์มือถือของเรา ไม่รู้ว่าหลายคนเนี่ยจะมีแอปพลิเคชันเหมือนเราหรือเปล่าว่าเราใช้อะไรบ้าง เพราะว่าตอนนี้เราถือมาสักพักแล้วล่ะสำหรับ iPhone สิบสอง Pro Max เครื่องนี้เนาะแล้วก็เอ่อเราก็จะมีแอปพลิเคชันที่เราโดนจิตโดนใจแล้วเราก็ไม่ลบ เป็นคนที่โหลดแอปเยอะมากเลยแบบเวลาเขายิง ad มาใช่ไหมเราก็จะโหลดมาดูโหลดมาแต่งโน่นนี่นะอ่ะอันนี้ได้เอาไว้ต่ออันนี้ได้เอาไว้ต่อบางแอปไม่ได้ก็คือปล่อยทิ้งไปนะจ๊ะทุกคนเอาล่ะวันนี้เรามาดูกันว่าปืนกลนั้นใช้แอปพลิเคชันอะไรบ้างจะมีเหมือนกับทุกคนหรือเปล่าแล้วมีแอปพลิเคชันอะไรแนะนำไปดูกันเลยจ้า ชาดานี่นะฮะเปิดมาในหน้าแรกของเราก็จะเป็นแบบนี้เลยเนาะเราก็จะตั้งไว้แบบนี้เราพยายามที่จะไม่เปลี่ยนไอคอนนะทุกคนเคยเปลี่ยนละรอบหนึ่งซึ่งไม่โอเค <laughs> ส่วนตัวแล้วก็คือเอาแบบเอ๊ะไม่ค่อยโอเคเราชอบไอคอนเป็น Original iPhone มากกว่านะก็เลยเลือกที่จะไม่เปลี่ยนไอคอนก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ก็จะมีแบบ widget แบบน่ารักน่ารักอันนี้ก็จะใช้เป็น Color Widget นะฮะก็แสดงเป็นวันพฤหัสบดีอะไรแบบนี้เนาะแล้วก็ widget แบตเตอรี่หนึ่งกลุ่มแล้วก็ widget รูปภาพที่เขาให้มากับเครื่องนั่นแหละแล้วก็ widget ของทีมนะฮะแอปพลิเคชัน Teams พิมพ์เลยแอปพลิเคชัน Teams นะฮะแล้วก็จะมีรูปภาพแบบนี้แล้วก็เอารูปภาพมาวางไว้นะแล้วก็สี่หัวข้อหลักที่เราใช้บ่อยมากๆเลยก็คือตรงนี้นั่นเองก็มี App Store นะฮะทุกคนแล้วก็มีตั้งค่าแล้วก็มีกล้องแล้วก็มีรูปภาพเราก็เลยเอาช็อตตรงนี้มากองไว้เป็นช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆแบบนี้นั่นเองเพื่อที่จะใช้งานง่ายๆนะฮะอะไรที่มันใช้บ่อยสุดก็น่าจะอยู่ที่มันใกล้มือมากที่สุดก็เลยเอาให้มาอยู่ใกล้กับนิ้วโป้งมากที่สุดณตอนนี้นั่นเองเนาะส่วนบาร์ด้านล่างนะฮะทุกคนนี้ก็ใช้ใช้บ่อยเช่นเดียวกันโทรเข้าโทรออกนะฮะทุกคนต้องทุกคนต้องโทรเข้าโทรออกนะเวลามีมือถืออ่ะนี้ ไลน์ นะฮะแอปพลิเคชัน ไลน์ เราก็ใช้บ่อยมากนะก็จะติดต่อสื่อสารกับคนทั่วไปก็ใช้ ไลน์ นะหรือแม้กระทั่งติดต่องานอะไรเงี้ยเราก็จะใช้ ไลน์ นะแต่ช่องเราไม่มีสปอนเซอร์นะคะดังนั้นคือ ไลน์ มาได้นะคะตรงนี้ ไลน์มาได้นะคะทุกคนเดี๋ยวแปะไลน์ไว้ให้นะสำหรับใครที่จ้างงานเนาะแล้วก็ YouTube นะฮะนี่เราเป็นครีเอเตอร์ด้านนี้เนาะแล้วก็มีแอปพลิเคชัน YouTube ก็ใช้งานเป็นประจำเพื่อเช็คดูว่าเฮ้ยเอาคนดูเป็นยังไงคอมเมนต์เป็นอย่างไรบ้างนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้นะฮะก็เลยเอาไว้ตรงตรงแถบบาร์ข้างล่างเนาะแล้วก็แอปพลิเคชัน Twitter นะฮะบอกไว้ก่อนว่าเราใช้ Twitter มากกว่า Facebook ดังนั้นเราก็เอา Twitter มาไว้ตรงนี้ Facebook เราก็ไม่ได้เอามาไว้เป็นแบบหลักๆอ่ะนานๆจะเข้าที Facebook ส่วนใหญ่จะเข้า Twitter มากกว่า ถัดมาหน้าต่อไปนะฮะแอปพลิเคชันที่เราอยากแนะนำเลยนะฮะไม่ได้สปอนเซอร์นะฮะทุกคนอันนี้บอกไว้ก่อนคือแอปพลิเคชัน Who Call นะฮะแอปพลิเคชันนี้บอกไว้เลยว่าดีมากๆนะฮะตอนนี้ก็มีอัปเดตละเห็นไหมมันก็จะอัปเดตอยู่ตลอดเวลาอัปเดตทุกอาทิตย์ว่าเฮ้ยมันจะมีเบอร์ใหม่แปลกปลอมเข้ามานู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยถ้ามีเบอร์แปลกปลอมหรือเบอร์ที่น่าสงสัยเวลามีคนโทรเข้าเบอร์นั้นโทรเข้ามามันก็จะแจ้งเตือนทันทีเบอร์นี้ประกันเข้าใจปะเบอร์นี้ call center เบอร์นี้ขายของขึ้นหมดเลยนะเอาจริง Who Call นะฮะอยากจะแนะนำให้ทุกคนนั้นดาวน์โหลดไว้ก็ดีจ้ะส่วนแอปพลิเคชันต่อไปแอปพลิเคชัน Facetune นะฮะอันนี้คือแอปพลิเคชันบีบหน้าสำหรับใครที่แบบชื่นชอบในการบีบหน้าอะไรเงี้ยก็ใช้แอปพลิเคชันนี้บีบเพราะว่าไม่มัวนะฮะไม่มัวแต่จริงๆแล้วหลายแอปก็คือไม่มัวแล้วล่ะเดี๋ยวนี้นะฮะมันก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะแต่เรื่องการบีบหน้าหรือเรื่องการปรับ shape ต่างๆนานาเราก็ยังยกให้ Facetune เป็นแอปพลิเคชันที่ทำได้ดีมากๆแอปพลิเคชันหนึ่งซึ่งตอนนี้เนี่ยเป็นเวอร์ชันเสียเงินแล้วดีดีเราโหลดเวอร์ชันแรกไว้ซึ่งเวอร์ชันแรกเนี่ยเขาไม่อัปเดตอะไรแล้วนะไม่อัปเดตอะไรเลยพอเราเข้าไปในแอปปุ๊บอะนางก็จะบอกว่ามีเวอร์ชันใหม่แล้วนะเห็นปะเห็นปะมีเวอร์ชันใหม่แล้วนะให้แบบลองเข้าไปโหลดแล้วทดลองได้ฟรีเราก็เลยเราเราได้โหลดลองแล้วเรามองว่าเวอร์ชันสองไม่ดีเท่ากับเวอร์ชันหนึ่งแล้วเวอร์ชันสองบางอันก็คือเสียเงิน ก็เลยใช้เป็นเวอร์ชันแรกนะส่วนใครที่ไม่ทันก็เสียใจด้วยนะจ๊ะแต่เวอร์ชันสองก็ดีนะแต่บางอันมันคือมันต้องเสียเงินไงเรื่องแบบบีบหน้าเงี้ยต้องเสียเงินดังนั้นคือไปใช้แอปอื่นนะจ๊ะแล้วก็อีกหนึ่งแอปพลิเคชันที่เราแบบชื่นชอบมากๆเลยนั่นคือ Pinterest Pinterest เราจะไว้ใช้หา inspiration ยกตัวอย่างเช่นเราจะทำหน้าปก YouTube หรือว่าเราจะแต่งสีอะไรเงี้ยเราก็จะไปหาพวกเนี้ยหรือแม้กระทั่งเราตัดผมอะเนี่ยเราก็จะไปหา inspire เนี้ยแม้กระทั่งแต่งตัวเราก็จะไปหาจาก Pinterest ทั้งหมดนะเพราะว่า Pinterest มันมันคือคลังข้อมูลของความคิดอะส่วนใหญ่ Pinterest มันมันจะเก็บแบบ ไลฟ์สไตล์เก๋ๆรูปแบบเก๋ๆชิคๆไว้ในนี้นะฮะซะส่วนใหญ่เนาะเราก็จะใช้แอปพลิเคชันเนี่ยใช้หา inspiration เห็นปะมีการออกแบบโลโก้การแต่งตัวอันนี้คือสิ่งที่เรา follow ไว้เนาะมันก็จะขึ้นในสิ่งที่เรา follow ไว้นะฮะเราก็เนี่ยแหละก็มาหา inspiration จากตรงนี้ก็แนะนำเนาะอยากจะให้มีติดเครื่องไว้นั่นเองนะเนี่ยเราก็ search ไว้หมดเลยแม้กระทั่งแบบเห็นปะบ้านเอ่ย natural เอ่ยทรงผมนะฮะก็แนะนำนะจ๊ะ Pinterest จ้ะ อีกแอปพลิเคชันหนึ่งนะคะที่ติดมากๆเลยนั่นคือ Lightroom นะก็แน่นอนว่าหุยมีรูปฉันถอดเสื้อด้วยขอโทษ งงมาก คลิปที่แล้วก็คือมีรูปผู้ชาย คลิปนี้คือมีรูปตัวเองถอดเสื้อแล้วนะฮะ ก็จะใช้แอปพลิเคชันนี้ส่วนใหญ่นะในการแต่งรูปในการคุมโทนสีอะไรเงี้ย เพราะว่าเราก็ส่วนใหญ่ก็บางทีก็ไปหา inspiration บางทีก็เคยแบบไปลองซื้อมา ไปลองซื้อโทนสีมาแล้วมันไม่ได้ อืม โทนสีที่เขาขายผ่านเพจกับสิ่งที่เราแต่งเองอ่ะมันแบบคนละ feel หลังๆก็เลยเลือกแต่งเองมากกว่านะฮะ แต่งเองทีละรูปเลยจ้า ล่าสุดนี้แต่งเองทีละรูป ไอ จี คือไม่ได้คุมโทนใดๆนะฮะ เป็นโทนตามใจฉันนะฮะทุกคนก็ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ใช้ Lightroom ในการแต่งรูปเนาะ Lightroom มันก็จะดีตรงที่ว่าเราสามารถดึงแสงดึงสีได้ตามที่ตามที่เราต้องการนะฮะ อย่างที่เราเคยรีวิวไปแล้วนั่นเองเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ แอปพลิเคชัน Lightroom จ้ะ อีกหนึ่งอย่างสำหรับ YouTube หน้าใหม่เนาะสำหรับใครที่ทำ YouTube อะไรเงี้ย แนะนำเลยแอปพลิเคชัน Y YouTube Studio นะฮะ หรือแอปพลิเคชันเขาจะย่อ วาย ที Studio ก็คือแอปพลิเคชันนี้นะ นี่ YouTube Studio ตรงนี้มันจะบอกหมดเลยว่า เฮ้ย มีใครมาคอมเมนต์บ้าง แล้วคนดูเราไปเท่าไหร่ เวลาในการรับชมเท่าไหร่ อะไรเงี้ย เราสามารถดูได้หมดเลยเธอเนี่ย วิดีโอ เนี่ยเห็นไหมเนี่ย วิดีโอของเรามีอะไรบ้าง นู่นนี่นั่น แล้วก็เอ่อเนี่ย Analyze Analytics อย่างเงี้ย อ่ะ เห็นไหม เนี่ย เวลาในการรับชม สิบสอง ล้าน จำนวนการดู ยี่สิบแปด วันที่ผ่านมา เก้าแสน อะไรเงี้ย ก็จะบอกหมดรายละเอียด เขาจะบอกมากกว่าแอปพลิเคชัน YouTube ทั่วไป ดังนั้นคือ ใครเป็นยูทูบเบอร์หน้าใหม่ก็แนะนำแอปพลิเคชันนี้นะจ๊ะ YouTube Studio จ้ะ อ่ะ ส่วนแถบด้านข้างก็ไม่มีอะไรนะ เป็น widget ทั่วไป อุณหภูมินะฮะ widget ของ Pinterest นะฮะ widget ของ Google เนี่ย เราก็กดค้นหาได้เลย ถ้าเราอยากค้นหาอะไรประมาณนั้นนะจ๊ะ ส่วนหน้าต่อไปนะฮะ หน้า หน้าต่อไปนี้คือต้องบอกตรงๆว่าฉันเอาอะไรไว้บ้างก็ไม่รู้ <laughs> จะไม่รีวิวทั้งหมดนะทุกคนว่าจะมีอะไรบ้างนะ Buddy Review อันนี้ก็เป็นเว็บไซต์แล้วเราก็ shortcut มาไว้ข้างหน้านี้นะ เป็นเว็บไซต์เกี่ยวกับสำหรับใครที่อยากจะรับงานรีวิวอะไรเงี้ยก็สามารถเข้าไปใน Buddy Review ได้นะ ซึ่งเรายังไม่เคยรับงานจากที่นี่เลยนะทุกคน เพราะว่ามีแต่งานผู้หญิงอะ รีวิว <laughs> เครื่องสำอาง รีวิวชุดชั้นใน รีวิวอ๋อชุดผู้หญิงอะไรเงี้ย เออ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นประมาณนั้นนะ ใครสาวๆ เนาะสาวๆ สวยๆ แล้วมี ไอ จี มียอด follow เนี่ย ก็สามารถใช้เว็บไซต์นี้ได้นะ นี่คือไม่ได้รับสปอนเซอร์เนาะ ต่อไปที่อยากจะแนะนำเลยนั่นคือ InShot นะคะทุกคน แอปพลิเคชัน InShot เราจะไว้ในเรื่องของการ อุ๊ย รู้หมดเลยฉันทำงานที่ไหน นี่นะคะ ก็คือจะเป็นการตัดคลิปวิดีโอต่างๆนะทุกคน เราก็ใช้ เราก็จะใช้แอปพลิเคชันนี้นะ เพราะว่านางก็จะมีลูกเล่นน่ารักกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก แต่ก็แบบไม่ได้เยอะนะ แต่เรามองว่าตัดค่อนข้างง่ายนะทุกคน คือ cut ชน cut ชน cut ชนอะไรเงี้ย คือทำได้ง่ายนะ ใครที่แบบว่าทำคลิปแบบเล็กๆอะไรเงี้ยเขาจะแบบรีวิวเล็กๆ รีวิวผลิตภัณฑ์เล็กๆเงี้ย แอปพลิเคชันเนี้ยแนะนำนะสำหรับ InShot ต่อไปนะ Meitu นะ Meitu นี่คือเป็นแอปพลิเคชันที่เราใช้บ่อยรองจาก Facetune นอกจากนางจะปรับรูปหน้าได้แล้ว ก็คือยังคุมโทนสีได้บางครั้งบางคราวเนี่ย เราก็ไม่อยากจะไปดึงสีแบบจาก Lightroom ทั้งหมดทุกรูปอะไรเงี้ย เราก็จะเข้ามาปรับแต่งข้างในนี้ได้เลยอะไรเงี้ยนะคะทุกคนนางก็จะมีให้เราปรับแต่งก็พอสมควรนะเนี่ย นะก็จะมีให้เราปรับแต่งนะเนี่ยมีปรับโฉมด้วยนะแบบดึงจมูก โคตรเนียนนะเหมยตูหลังๆเห็นปะดึงจมูกขึ้นดึงจมูกลงปรับความยาวจมูกอะไรเงี้ยถ้าใครแบบชอบความปังของใบหน้าแบบปังกว่าตัวจริงอะไรเงี้ยก็สามารถได้เนาะแล้วก็เนี่ยหุ่นพงหุ่นเพรียวต่างๆนานาเนี่ยก็สามารถตบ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 เดี๋ยวนี้คือไม่มัวแล้วนะเหมยตูนะแนะนำเลยนะจ๊ะเนี่ยลบทรงลบสิว contour หน้ารูปทรงรูปร่างต่างๆนานาอะไรเงี้ยก็สามารถปรับแต่งได้หมดเลยในเรื่องของเครื่องหน้าเนาะแล้วก็แม้กระทั่งแบบเอ่อฟิลเตอร์นะฮะซึ่งฟิลเตอร์นางก็สวยนะฟิลเตอร์ของเหมยตูนางก็สวยในในระดับที่ที่ดีเลยนะฮะบางฟิลเตอร์คือไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มแล้วก็คือเข้ามาถ่ายรูปในเหมยตูได้เราได้ฟิลเตอร์ไปเลยอย่างเงี้ยแล้วลงได้เลยเพราะว่าอะไรหน้าเป๊ะมากนะคะเหมยตูนะจ๊ะก็ก็เราว่าให้เป็นอีกแอปพลิเคชันหนึ่งที่แบบดีมากๆแล้วก็อยากจะแนะนำสำหรับสาวๆหรือหนุ่มๆก็ได้ที่แบบว่าชื่นชอบในการแต่งรูปอะไรเงี้ยแล้วแบบไม่อยากแต่งเยอะอะไรเงี้ยนะฮะไม่อยากแต่งเยอะแต่คือได้เยอะอ่ะเขาจะแบบแต่งน้อยแต่ได้เยอะแอปพลิเคชันเหมยตูตอบโจทย์ฮะ <laughs> นางก็ยังมีแบบหัวข้ออื่นนะเธอไม่ใช่มีการแบบบีบหน้าอย่างเดียวคือหัวข้ออื่นอาจจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเนี่ยเห็นปะ เนี่ยวิดีโอก็แต่งได้แต่เป็นแบบน่ารักกุกกิ๊กกุกกิ๊กอ่ะไม่ใช่แบบวิดีโอใหญ่ๆความยาวยี่สิบนาทีอะไรเงี้ยวิดีโอแบบสามสิบวิอะไรเงี้ยมาใส่มุ้งมิ้งมุ้งมิ้งน่ารักน่ารักอะไรเงี้ยก็สามารถโหลดกันได้นะจ๊ะเหมยตูนะจ๊ะก็เป็นรีวิวคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันเนาะอันต่อไปไม่มีอะไรแล้วนะคะนอกจาก Snow นะ Snow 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 อ่ะ Snow นะฮะแอปพลิเคชัน Snow ก็บอกไว้ก่อนเลยว่าเราจะถ้าสมมติว่าเราแบบไม่อยากถ่ายรูปกล้องหน้าสดแล้วเนี่ยแอปพลิเคชัน Snow ก็คือตอบโจทย์สำหรับเรานะซึ่งเรามองว่า Snow อ่ะเวลาถ่ายรูปอ่ะเขาค่อนข้างที่จะเก็บรายละเอียดได้ได้ดีเขาแบบไม่ได้เบลอจนแบบว่ารูขุมขนหายไปกับผนังข้างหลังอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าเนี่ยแหละ Snow ก็คือเป็นแอปเซลฟี่ที่ที่เราชอบมากที่สุดนะฮะในแบบบรรดาเซลฟี่ต่างๆนานาเนาะก็ถ้าใครชื่นชอบหรือว่ายังไม่เคยใช้ก็ลองไปโหลดตามกันได้นะจ๊ะอันนี้ก็คือมีแอป เซเว่น ปกติทั่วไปนะฮะเราเข้าเซเว่นเราจ่ายตังค์ผ่านแอป เซเว่น แล้วก็ True Money Wallet แล้วก็ก็ต้องบอกตามตรงว่าเราเป็นคนหนึ่งที่ใช้ e-wallet ซะส่วนใหญ่ไม่ค่อยพกเงินสดนะฮะจะจะพกเป็นอันเนี้ยแล้ว True Money ก็ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์กับชีวิตเรานะฮะส่วนบางทีก็บางคนอาจจะแบบพกแอปธนาคารก็ได้อะไรเงี้ยแบบโอ้ใช้ธนาคารในการ ยิงตีดตีดตีดแต่เรามองว่าตรงเนี้ยมันมันคือแบบมัน safe สำหรับเราเพราะว่าถ้าเราอยากใช้เท่าไหร่เราก็เติมเข้าไปแล้วเราก็ใช้มันจนหมดบางทีเราไปรูดบัตรเครดิตหรือว่ายิงยิงเกินอะไรไปเงี้ยมันก็ มันเกินอะบางครั้งมันเกินอะไรเงี้ยเออก็เลยเลือกที่จะใช้ True Money นะทุกคนเพราะว่ามันสามารถที่จะกำหนดจำนวนเงินเราได้อะไรประมาณนั้นนะก็ไม่มีอะไรมากมายจ้ะ แล้วก็ต่อไปก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะนี่ก็แอปแปลภาษาทั่วไปเนาะทุกคนก็น่าจะใช้หรือหลายคนก็น่าจะใช้ส่วนใหญ่เราก็จะชอบแปลเพราะว่าการ react series มันก็จะมีบางครั้งที่เป็นแฟนคลับต่างชาติเขามาพิมพ์ภาษาอังกฤษอย่างเงี้ยเวลาเราจะตอบโต้ด้วยความที่ว่าเราโง่ภาษาอังกฤษอยู่แล้วนะฮะเราก็เลือกที่จะใช้เป็น translate ตรงนี้นะฮะใช้ของ Google ก็แปลๆผิดๆถูกๆก็ว่ากันไปนะแต่ฝรั่งเขาเขาเขาเข้าใจก็โอเคนะฮะทุกคนแล้วก็แอปต่อไปนะฮะเป็นแอปพลิเคชัน Remini นะฮะแอปพลิเคชัน Remini คือแอปพลิเคชันที่ทำให้รูปที่มันไม่ค่อยชัดเจนอะทำให้มันชัดเจนมากขึ้นนะอันนี้แอปพลิเคชันนี้ใช้ฟรีนะทุกคนนี่บอกก่อนว่าใช้ฟรีนะจ๊ะแต่บางครั้งมันก็จะมีข้อกำหนดว่าถ้าเราจะ Export แบบนี้แบบนี้มันก็จะมีข้อกำหนดอย่างอื่นอะไรเงี้ยเนี่ยเราก็สามารถเลือกปรับแต่งได้นะรูปที่แบบว่า มันไม่ชัดอะไรเงี้ยเราก็สามารถทำให้มันชัดขึ้นได้อย่างเงี้ยอันนี้รูปชัดไปแล้วอันนี้รูปชัดขึ้นมาแล้วนะ ส่วนใหญ่มันก็ชัดหมดแล้วอะเธอเนี่ยมันก็จะมีการแบบเขาเรียกว่าอะไรปรับให้รูปมันมีความคมชัดมากขึ้นนะฮะเนี่ยก็แลกมาด้วยการดูโฆษณาของเขาเวลาใช้เป็นแบบเวอร์ชันฟรีนะฮะเราก็จะใช้แอปพลิเคชันนี้นะถ้าสมมติว่าบางรูปที่บอกเฮ้ยมันสวยแต่แบบ คนถ่ายให้เราแบบมือไม่นิ่งอ่ะมันมัวแล้วคือบังเอิญว่าชอบรูปนี้พอดีเราก็ใช้แอปพลิเคชัน Remini ในการปรับภาพก็จะมีความประมวลผลนิดนึงเนี่ยแต่แต่รูปของเราชัดอยู่แล้วอ่ะมันก็เลยไม่ค่อยเห็นข้อแตกต่างเท่าไหร่นะกับทุกคนจริงๆเรามันจะเห็นข้อแตกต่างนะถ้าแบบภาพไหนเบลอๆมาแล้วมาปะปะมันชัดขึ้นจริงๆนะสำหรับแอปพลิเคชัน Remini นะก็ลองดูนะจ๊ะแล้วก็นี่กลับมาแอปพลิเคชันนี้นิดนึงนะฮะแอปพลิเคชันสีแดงนะ Phonto นะฮะ Phonto เป็นแอปพลิเคชันที่เราไว้ใช้ใส่ฟอนต์ต่างๆนานานะฮะเวลาเวลาเราจะทำปกอะไรบางอย่างบางสิ่งบางอย่างอะไรเงี้ยนะทุกคนก็เราก็จะใช้ตรงนี้แหละนะฮะในการแบบว่ามาใส่ฟอนต์อะไรเงี้ยนะฮะยกตัวอย่างเช่นว่าเราอยากจะ มาใส่ฟอนต์อย่างเงี้ย อ่ะเราอยากจะมาใส่ฟอนต์เราก็ มาใส่ให้ภาพอะไรเงี้ย sky อ่ะ sky อะไรแบบเนี้ยจะเข้าใจปะแค่นี้อะไรเงี้ยเออก็แค่เป็นแบบใส่ฟอนต์กรุบกริบ <laughs> ไม่มีอะไร นะคะเป็นเป็นแบบแอปใส่ฟอนต์เฉยๆคือแอปมันเฉพาะไงเพราะว่าเหมยตูก็ยังใส่ฟอนต์ไม่ได้แล้วบางทีมันใส่ได้ก็จริงแต่มันก็ยังไม่โดนใจอย่างเงี้ยเรามองว่า แอปเนี้ยโดนใจนะฮะก็จริงๆเราเคยทำคลิปสอนการลงฟอนต์ไปแล้วนะลองลองลองเลื่อนดูไม่รู้เจอไหมเจอแหละนะฮะเพราะเราเคยทำไว้อยู่ไม่รู้คลิปโดนลบหรือเปล่าไม่น่าจะโดนนะคลิปเมื่อปีที่แล้วมั้งเราสอนลงลงฟอนต์กับฟอนโต้ละเดี๋ยวถ้าไม่มีเดี๋ยวไว้มาสอนใหม่ <laughs> อ่ะทุกคนเอาล่ะก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะนี่คือ What's on my phone ของเราเองนะฮะก็จะมีประมาณนี้เดี๋ยวถ้าวันไหนมีแอปพลิเคชันใหม่หรือแอปพลิเคชันดีๆอะไร หรือแอปพลิเคชันดีๆอะไรมาแนะนำเดี๋ยวเราเอามาแนะนำแล้วกันก็เราจะพยายามกลับมาทำคอนเทนต์ให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ละกันสำหรับช่องนี้นะเดี๋ยวอาจจะมีการเอาข่าว ไอ ที ไม่ว่าจะเป็นข่าวของทาง Android เองหรือว่าเป็นข่าวของทาง iPhone เองหรือว่าเป็นข่าวอะไรเกี่ยวกับเทคโนโลยีถ้าเรามีมีเวลาเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันโอเคไหมทุกคนนี่คือขอบคุณมากๆสำหรับใครที่ยังติดตามอยู่นะทุกคนเพราะเราก็เห็นว่าเอ๊ะมีคน unfollow ไปอยู่เหมือนกันนะจ๊ะ <laughs> ก็จะเป็นประมาณนั้นแหละเอออืมว่าไปนะไม่มีอะไรพูดแล้วนะทุกคนจบแค่นี้แล้วกันไม่อยากจะพูดเยอะเพราะว่าคนชอบกดข้ามไงโอเคไว้เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะสำหรับวันนี้ถ้าเป็นคนพูดจาไม่ดีหรือว่ารีวิวไม่ถูกจริตใครต้องขอกราบอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะจ๊ะไว้เจอกันใหม่ข้างหน้านะจ๊ะทุกคนบาย